A jolt and then you'll die.
ครับวันนี้กับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่นายไข่นุย Channel นะครับผมตอนนี้นะครับผมเกม Tower of Fantasy ก็ได้อัปเดต patch 1.5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าใน patch 1.5 เนี่ยจะมีอะไรที่อัปเดตที่น่าสนใจบ้างนะที่เราต้องรู้นะฮะถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยสำหรับคนที่อยากจะเติมเงินเกม Tower of Fantasy ในราคาถูกนะครับผมแนะนำร้าน OverTopup เลยนะครับผมใช้แค่เพียง UID ในการเติมเท่านั้นเติมไวปลอดภัยไม่ต้องออกเกมฝากไว้ด้วยนะครับ โอเคครับมาเรื่องแรกกันเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้ตัวละครคลอเดียก็ได้เข้ามาในเซิร์ฟเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ตัวผมก็ได้เปิดมา2ดาวนะฮะ <laughs> เปิดมา2ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่จริงๆเป้าหมายคือดาวเดียวนั่นแหละเพราะว่าจะได้ใช้ประโยชน์จาก buff ตอน1ดาวนะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดูตู้กันดีกว่านะครับดูตรง Special Order เลยเนาะนี่ตรงนี้เลยครับใครที่ได้ดองเพชรไว้หรือว่ามีได้ทำการเติมเงินไว้เนี่ยมาเปิดตู้นี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูคลอเดียคร่าวๆกันดีกว่านะครับผมว่าคลอเดียเนี่ยทำอะไรได้บ้างนะหลักๆนะหลักๆคลอเดียเราจะใช้มาเป็นตัว buff นะครับให้ทีมใช้ร่วมกับทุกทีมได้เลยนะฮะเพราะว่าคลอเดียเนี่ยมีจุดเด่นตรงที่1ดาวนะครับ1ดาวเนี่ยคุณสามารถนะครับผมเวลาเราใช้ discharge skill หรือ skill เนี่ยจะเพิ่ม damage ให้เราได้เลยนะครับสูงสุด3 stack นะครับ 24% เลยนะครับตรงนี้นะมีประโยชน์มากๆเลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวคลอเดียเป็น Physical Resonance นะครับหมายความว่าใครที่จะเล่นสายกายภาพเนี่ยคลอเดียก็พลาดไม่ได้เลยทีเดียวนะครับผมยิ่งตอน5ดาวนะครับผม5ดาวก็จะเพิ่ม damage ของ skill อีก 20% เลยนะครับเพื่อนๆเนาะใครที่อยากรู้ว่าจัดทีมยังไงคลอเดียเนี่ยผมได้ทำคลิปแยกไว้แล้วนะตามดูกันได้นะครับผมในช่องเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูที่ matrix คลอเดียกันเลยดีกว่านะครับผมตู้ถัดไปเนี่ยจะเป็นเรื่อง matrix คลอเดียเนาะ matrix คลอเดียเนี่ยเอาตรงๆคือค่อนข้างเก่งถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกับเซิร์ฟจีนเนาะได้ buff มาเยอะมากเลยนะครับผมตอน2ชิ้นเนี่ยเราจะเพิ่ม damage นะครับ ในการทำ air combo กลางอากาศนะครับ 13% สูงสุดที่ 23% เลยเนาะตรงนี้แล้วก็จะ reset double jump ด้วยนะครับผมถ้าเราตีโดนเป้าหมายเนาะตรงนี้น่าสนใจมากๆเลยนะครับส่วนเซต4ชิ้นนี่แหละครับที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็คือเวลาเราใช้ skill นะครับโดนเป้าหมายเนี่ยจะลด cooldown ของทุก skill เลยนะครับผมสตาร์ทที่ 1.5 สูงสุด 3 ดาวอยู่ที่ 3 วินาทีเลยนะครับตรงนี้แล้วก็จะเพิ่ม damage ของ skill discharge 58% ที่เริ่มต้นสูงสุดถึง 26% ตรงนี้โคตรว้าวเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าตรงนี้เนี่ยผมได้ทำการ test damage ของ Matrix 4 ชิ้นตรงนี้แล้วนะครับผม damage มันเป็น damage final เลยนะตรงนี้นะครับ สมมุตินะครับคร่าวๆนะครับผมสมมุติผมโจมตีด้วย discharge skill 100,000นะฮะ damage ของผมจะกลายเป็น150,000หรือ160,000เลยนะ ถ้าเกิดว่าสมมุติผมทำดาวได้ 3 ดาวนะครับผม damage ผมจะกลายเป็น 200,000 กว่าเลยครับ โคตรเยอะเลย ตรง damage ตรงนี้มันไม่ได้มาบวกจาก skill โดยตรงนะ ไม่ได้บวกแค่ตัวเลขอย่างเดียวครับ ตรงนี้คือมันเป็นตัวคูณตอนหลังเลยครับผม โคตรดีเลยนะตอนนี้นะ ส่วนคอนเทนต์ถัดไปนะครับผมที่น่าสนใจก็คือตอนนี้นะฮะได้เปิด Artificial Island นะครับผมเพื่อนๆเข้ามาในแผนที่เลยนะครับนี่เห็นไหม ตรงแถวแถวท่าเรือเบนเจสตรงนี้นะครับผมจะมีเห็นไหมเป็นบอลลูนตรงนี้นะฮะเราวับตรงนี้มาได้เลย แล้วก็กด go เลยนะฮะวิธีการไปครั้งแรกเนี่ยเราต้องใช้ตรงนี้เลยนะครับ ใช้ยานตรงนี้เลยขับเข้ามาเลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลย เข้ามาคุยเลยนะครับผมเห็นไหมใน map นี้เนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถนี้เห็นไหมเก็บทรัพยากรฟาร์มทรัพยากรได้อีกเยอะเลยนะครับผมนี่เห็นไหมมีทั้ง Red Nucleus นะครับผมเห็นไหมที่เขาแจกนะครับเป็น Supply Plot อะไรก็มีเนาะเปรียบเสมือน map อีก map หนึ่งเลยนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยนะ ของรางวัลก็ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ถัดไปเนี่ยก็จะเป็นระบบบ้านนะครับผมหรือว่าการก่อสร้างตรงนี้เลยนะฮะสามารถเข้าได้ตรงมุมนี้เลยนะ ESC นะครับผมแล้วกดคำว่า build แล้วก็กดคำว่า go ได้เลยนะฮะพอ go เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะเข้ามาในบ้านของเราเองนะฮะตอนนี้นะ เดี๋ยวผมมาอธิบายระบบบ้านคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับผมในบ้านของเรานะครับผมจะมีประกอบไปด้วย 6 ส่วนหลักๆนะครับผมอย่างแรกเลย คือเป็น development center ตรงนี้เลยนะครับหรือว่าเป็นฐานหลักของเราเนาะ ตรงนี้เนี่ยการอัปเกรดตรงนี้นะครับผมก็จะทำให้เราอัปเกรดบ้านอื่นๆของเราไปสู่เลเวลนั้นๆได้ครับผมอย่างเช่นตอนนี้ฐานหลักผมเลเวล3ใช่ไหมผมก็จะอัปเดตอย่างอื่นเป็นเลเวล3ได้ด้วยนะครับอย่างอื่นมีอะไรบ้างมาเรื่องมาที่ Machine Pod นะครับตรงนี้ Machine Pod เนี่ยเราก็จะผลิตตัว Metal Material ได้นะครับนี่ตรงของผมเนี่ยอยู่ที่เลเวล3 12 ชิ้นต่อชั่วโมงนะครับผมสามารถอัปเกรดได้ในกรณีที่ตัว Development Center เป็นเลเวล4นะฮะแล้วก็ใช้ทรัพยากรประมาณนี้เลยนะฮะนี่ประมาณนี้ Pumpkin House ผลิต Fiber Material นะครับผมเปาเปา House นะครับผมผลิต Energy Material นะครับ Kitty House ผลิต Supply Material ครับผมส่วน Turtle House อีกอย่างสุดท้ายก็จะผลิต Renovation นะครับ Material นะฮะตรงนี้ก็สามารถมาอัปเกรดกันได้เลย แต่อย่าลืมว่า บ้านเราต้องเป็นเลเวลสูงก่อน ในคำแนะนำของผมเนี่ยพยายามนะครับผมอัพให้ทุกอย่างเท่ากันก่อนนะครับ ค่อยไปสู่ step ถัดไปคุณอย่ามาอัพฐานอย่างเดียวนะ เพราะว่าทรัพยากรเนี่ยมันมีจำกัดนะครับผมซึ่งเราสามารถหาได้จากพวกบ้านอื่นด้วย การที่อัพบ้านอื่นเนี่ยมันจะทำให้เราอัพบ้านหลักได้เร็วยิ่งขึ้นนะฮะ พยายามอัพไปด้วยกันเนาะตรงนี้นะฮะแล้วก็จะมีตรงปุ่มเคลมตรงนี้เนี่ยคือเราสามารถเห็นไหม claim material นะครับผมที่ทำการผลิตได้ต่อชั่วโมงเนาะ เอาจริงอ่ะวันหนึ่งกดแค่ครั้งหนึ่งก็พอนะครับผมเพราะมันจะ stack ได้ประมาณ24ชั่วโมงนะฮะพอหลังจาก24ชั่วโมงแล้วเนี่ยมันจะไม่ re ให้นะครับผมหรือว่าเราก็ได้เต็มแค่24ชั่วโมงเนาะพยายามเข้ามาเก็บกันด้วยนะครับ1วัน1ครั้งครับผมอย่างถัดไปเนี่ยเป็น Exchange Store นะครับผมตรงนี้ก็จะสามารถแลกทรัพยากรได้ค่อนข้างเยอะเลยแต่ตรงนี้เนี่ยเอาตรงๆผมก็ยังไม่ค่อยแนะนำให้แลกเท่าไหร่ตอนนี้พยายามอัพบ้านนะครับผมให้ทุกอย่างให้เยอะที่สุดไว้ก่อนนะฮะ แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาซื้อพวกนี้ก็ยังไม่สายครับผมแต่บางอย่างที่เป็น weekly เนี่ยเราอาจจะต้องคิดดูนะลองชั่งน้ำหนักดูว่าถ้าเกิดเรามาแลกเนี่ยมันจะคุ้มหรือเปล่า เพราะมันจะรีราย week แต่ราย month เนี่ยไม่ค่อยน่าเป็นห่วงนะครับเดือนหนึ่งมันซื้อได้แค่ครั้งเดียวนะฮะตรงนี้เนาะมาดูกันที่ต่อไปนะครับเรื่องบ้านยังไม่จบนะครับเรื่องบ้านเนี่ยเวลาเราเข้ามาใน map แล้วนะครับบ้านของเราก็จะมีพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะเราสามารถนะครับฟาร์มทรัพยากรในการอัพบ้านได้ใน map นี้ด้วยนะครับจะมี monster เกิดนะฮะ monster เกิดค่อนข้างเยอะเลยนะฮะแต่ว่าเราสามารถฟาร์มได้แค่1ครั้งต่อ1อาทิตย์นะฮะหมายความว่าถ้าเกิดว่า monster ชุดนั้นตายแล้วเนี่ยต้องรออาทิตย์หน้าถึงจะฟาร์มได้อีกนะครับตรงนี้ก็วางแผนกันดีๆนะครับผมถ้าวันนี้ไม่ว่างก็อย่าลืมนะครับตอนสิ้น week อย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยเพราะว่ามันจะ reset ทุก week นะครับอย่าลืมนะมาดูกันที่ระบบต่อไปนะครับผมเข้ามาตรงรูปดาบตรงนี้เลยนะฮะมาตรงคำว่า Challenge นะครับผม Challenge ตรงนี้จะมีโหมดใหม่เข้ามาแล้วนะครับตอนนี้โหมด Raid นะครับ Raid ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถลงได้ดันแรกตอนเลเวล60นะฮะนี่ของรางวัลก็จะเป็นตัวลูกทองตรงนี้เลยนะลูกแก้วทองเอาไว้แลกของทองนะครับแล้วก็จะมี cluster ตรงนี้นะฮะเอาไว้อัพของนะฮะตรงนี้ค่อนข้างจะโอเคเหมือนกันนะแต่ว่า1 week เนี่ยเราจะลงได้แค่ครั้งเดียวนะครับตรงนี้เราก็ต้องวางแผนกันดีๆนะฮะพยายามหาทีมหาปาร์ตี้มาลงนะครับตรงนี้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือกันอีกแน่นอนเลยนะครับตรงนี้นะตอนดันแรกจะเปิดที่เลเวล60นะครับดันที่2เนี่ยจะเปิดที่66ครับผมส่วนดันสุดท้ายจะเปิดที่เลเวล70นะครับณปัจจุบันจะมีแค่3ดันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับตรงนี้ก็มาลงกันได้นะครับสุดท้ายนะครับผมจะเป็นโหมดใหม่ของไบกอนนะครับตรงนี้ไบกอนก็จะมีโหมดตรงนี้แล้วนะฮะ Sequential Fantasy อ่านผิดขอไปนะครับ <laughs> โอเค ซึ่งโหมดนี้นะครับผมถ้าเรากดต่อสู้แล้วเนี่ยก็จะเป็นเห็นไหมมันจะมี buff อยู่ด้านทางด้านซ้ายนี้เลยนะฮะลองอ่านดูนะ อย่างเช่นชั้นที่ผมลงเนี่ยตอนนี้นะฮะเป็น Wanderer Force Attack Increase หมายความว่าตัวเราเนี่ยก็จะเพิ่ม Force Attack อีก 75%นะครับแล้วก็ศัตรูจะสามารถรับได้แค่ Force Damage เท่านั้นนะครับแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยเพื่อนๆลองอ่านกันดูเลยเนาะจะมีเงื่อนไขในการลงนะฮะแต่ละ stage เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ก็มาเก็บคะแนนแล้วก็รับของรางวัลอะไรประมาณนั้นนะเดี๋ยวผมจะมาลองลงให้ดูกันคร่าวๆนะครับผมกด Start Challenge ได้เลยนะฮะเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวผมใช้ skill คลอเดียให้ดูก่อนนะครับ เห็นไหมจะไม่โดน damage เลยนะครับเพราะว่าอาวุธของเราไม่ใช่อาวุธ Force Weapon นะครับผม เห็นไหม damage โคตรแรงเลยนะครับเพราะอะไรเพราะว่าตอนโหมดใน stage นี้เนี่ยมันจะเพิ่ม damage ธาตุน้ำแข็งนะครับผมเพิ่มเยอะมากนะฮะคลอเดียแค่ buff เฉยๆก็พอนะครับผมไม่ต้องเอามาทำอย่างอื่นนะโอเค สวยครับ ไปดูความแรงนะครับผม ค่อนข้างจะแรงกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะเพื่อนๆนะ โอเค หลังจากหมดเวลานะครับผมเขาก็จะสรุปคะแนนให้เรานะครับว่าเราได้คะแนนเท่าไหร่960นะฮะโอเคผมกดออกไปเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่เราลงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะสรุปคะแนนเนาะเมื่อกี้ผมได้960คะแนนเห็นไหม This week point เนี่ยผมทำไป960นะครับกดเคลมรางวัลได้เลยนะฮะ นี่ก็จะได้ของมาเห็นไหมมันจะมีตามลำดับขั้นนะครับผมถ้าไปถึง 1,200 คะแนนเนี่ยก็จะได้เม็ดสีทองมาด้วยนะฮะนี่เห็นไหม 1,600 ได้ประมาณนี้ 2,000 3,000 เห็นไหมของรางวัลก็จะได้ตามลำดับเลยนะฮะก็ค่อนข้างเยอะเลยใครที่สามารถเล่นได้ชั้นสูงได้เนี่ยก็ยินดีด้วยครับผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมกันนะใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe อย่าลืมกดละ1ไลค์1 Subscribe กันด้วยนะครับไปเล่น Tower Fantasy กันดีกว่า patch 1.5 มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมถัดไปนะครับเป้าหมายหน้าคือ patch 2.0 ไว้เจอกันอีกรอบนะครับขอบคุณครับ